เอาโอเคสบายดีพี่น้องเนาะตอนเช้าๆเนาะโอ้ยเอาสบายดีไอ้แก้ว
สบายด
สิไปีใช้ได้ดิฮะ
ไปหาไข่มดแดง
เอาห้าไข่มดแดงคือถือขุ
บ่มีกระตา
มุยกระตา
โดย
แล้วสิใช้ไปด้วยนะขุมันบ่ไตขึ้นบ่ไอ
เขาไข่แน่มันเฮาบ่มีหมุงใส่เนาะเอามีแต่คุด้วยแหละกระตอกระตาก็บ่มี
อื ม เอาเวลาเขาขุใส่อันมันสิบ่แลนขึ้นบ่แหมมัน
บ่เหลือแล้วเนาะ
บ่เรือ
โดย
อ๋อแล้วสิเฮ็ดไว้ได้เอาไม้ปัดทิ่ม
โดย
อืมมันสิมีบ่ไข่มดแดงแค่นี้อาย
จากแล้วลองไปเบิ่งลูกก็อยากกินไข่มดแดงเนาะ
อ๋อ
มีให้ไปหา ไปหาลองเบิ่ง
เนี่ยให้ไปหาลูกก็จะกินไข่มดแดง
โดย
พี่น้องเอ้ย
สิได้หรือบ่
แม่นจักสิได้หรือบ่ได้แหล้วเนาะ
โดย
ก็สิได้ไปหาแถวปงแถวป่านั่นแหละเพิ่นว่า
ลองไปเบิ่งกระตอกกระตาก็บ่มีน้ำเขาใส่ติคุนี่
อ๋อ มัน มันตึงบ่ยามนี้อาย
ตึงอยู่ได้ยันกระเจ้าเอาหมดก็บ่ยักแล้ว
อ๋อเพราะว่ามันไกลอัน
ไกลตัวเมืองอีก
มันไกลตัวเมืองเนาะ
โดย
ไกลหมู่บ้านจุดซุมพี่น้องเอ้ย
ก็ลองไปหาเบิ่งก่อน
ลองไปหาเบิ่งเนาะโอ้อันนี้บ่ที่ดินที่จกไปให้เจ้าหันอาย
นี่แล้วนี่
อ๋อเขาจะจะจกอันนี้พี่น้องเอ้ยนี่บอนจกดินจกดอน
โดย
ที่ดินไปให้ไอ้แก้วฮะเขาเจ้าจะเอาในนี้แหละ
น้องเบยน่ะก็บ่แม่นอยู่นี่คือกัน
นอเบ้ยบ่นอเบ้ยก็อยู่นี่ติ
ผมว่านะผมก็ยังบ่เห็นอาจสิอยู่นี่คือกันหรืออยู่ไส
อ๋อเจ้าคิดว่า
โดย
แม่นก็เดี๋ยวเอาเว้าหยังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเว้าไทยแก้มลาวเพราะว่าอ๋อมากช่างอายนะฮะฮะโอ้สมาดกเลย
เขากินบ่บ่นะ
บ่จักแลคอยถามเจ้า
บ่กินดอก
บ่ได้กินเนาะอย่ามันเบื่อเนาะ
โดย
เกิดเบื่อขึ้นมานี่โอ้ยไปหาเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่คุ้มค่าเด้อ จ่ายไปก่อนเขารอเฮ็ดได้
โอ้ นี่บ่อนเพิ่นจกเนาะแม่นพี่น้องเอ้ย
แต่เอามื้อนั้นอยู่พุ่นบ่น่ะ
เอาอะไร
ที่ดินน่ะ
อยู่ไส
น่ะ
โอ้ดู
บ่แม่นดอกอยู่นี่เนาะ
แม่นอืมเป็นดินหมากหินเนาะนี่เนาะแต่ว่าอยู่เทิงโอ้มันสิมีหางมดแดงอยู่บ่อ้ายนี่
ไปทางใดล่ะ
อ้าวเจ้า
ทางนี้บ่
เจ้าไปหาหางมดแดงผัดถามเขาว่าไปทางใดก็ไปตามเจ้าหั้นแหละเคยบ่พี่น้องเนาะไปหาหมดแดงโอ้กระตาเขาคายลายไปแล้วกระตาอยู่พี่ฮะ
จักบ่ได้ถามเขาเจ้า
ถามมึงเด้อในจุดชุมไม่เบิ่ในจุดชุม
โดย
มีมันนะ
อาจสิมีบ่หรือบ่มี
โอ้เฮาสิซื้อให้คันนี้กระตายไงขมดแดงหั้นนะลำบากเจ้าสิไปถือคุเคยมันบ่แม่นว่าไปใส่กระปุเนาะใส่กระปุใส่เขียดเออคืออยู่พี่น้องใส่หางมดแดงเอ้าสิเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้ซอยเพิ่นอยู่บ่เห็นบ่
บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยคันลำบากไปสิก็โธ่
สิไปทางไหนไปขึ้นไปพุ่นบ่
แล้วแต่สิลงก็ลงสิขึ้นก็ขึ้น
ลงไปอยู่พี่นะ
แต่ว่าห้างหมดแดงมันอยากบ้งแหละยามเดือนหกแล้วเนาะ
มันสิหมดแล้ว
มัน มันตึงได้คันเห็นหังมันเนาะ
โดน ไข่มันใหญ่นะ
ไข่มันใหญ่เพราะว่ามันเป็นฤดูนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามัน โอ้ ไม่แงกับบ่มีเพิ่นว่ามีแต่พันเอาแล้วขวะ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 ใส่คุเลยเพิ่นว่า โอ้คืออยู่บ่อาย เบิ่งแม่มันเบิ่งแม่มัน เบิ่งแม่มัน แม่มันไตแล้วแม่หล่นหั่งมัน เขาบ่มีแม่มันไตนี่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 เห็นแล้วนี่ นี่พี่น้องเอ้ยนี่ โตมันเนาะ มันแดงแต่ห้างมันต้องอยู่เท่านี้ แน่เบิ่งแน่เบิ่ง อันนี้เห็นแล้วห้างหน่อยฮะ ห้างหน่อย แน่เบิ่งห้างไง มาเฮ็ดห้างหน่อยแล้วมันต้องมีห้างไง โอ้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวตัดไม้ขอไก่กันเด้อ
ตัดไม้เฮ็ดคอกไก่ โอ้ทางอายเพิ่น ทาง เอฟ ซี ก็เม่นมาว่าอัน คันใดอันคอกไก่เลยสิซื้อไก่ให้เลี้ยงพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางอายเพิ่นโอ้ย ดุขยันขันแข็งเลย คือบ่ตัดขามืออาย
ฮะ บ่ตัดใจไว้อยู่พุ่นเวลาเนี่ยเฮาก็ไปหาแบกเอา
อ๋อตัดแล้วไปหาแบกเอ้า ได้สิได้ห้าหมดแดงบัดนี้มันสิหาสวยเพิ่นพี่น้อง โอ้หั่งก็มีแต่หั่งน้อยๆ มันสิคืออยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ย ห้างหมดแดงช่างหน่อยเลยอาย อยู่บ้านคอยในชำหัว ชำแคง แถวโคก อันนี้ห้างน้อยๆนี่พี่น้องเบิ่งบ่สัญญาสิเปิดเบิ่งมันสิมีไข่อยู่บ่นี่ โอ้ยบ่มีตัวนี้ บ่มีตัวนี้โอ้ไข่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  เฮ้ยบ่แม่น ห้างมันหน่อย มันเลยบ่มี บ่มีห้างไหนเลยเนาะอ้ายเนาะ
บ่
เขาเจ้าแย่ดุก็บ่จักเนาะ
สิได้กินอยู่บ่เนี่ย
น้องยันเขาเจ้าแย่ดุ น่ะบ่ได้กินแล้วค่อยเบิ่งแล้วอันจะถือขุฮะ มันบ่แม่นแนวเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางเฮาไล่เพิ่นลองเบิ่ง เพิ่นอยากไปแต่เช้าๆนี่อยากไปหาแหย่ไข่มดแดงฮะ ทั้งลูกกับเมียอยากไข่มดแดง เอาขู่ให้ผู้ว่าไปหาแหน่พี่น้อง โอ้ย มันบ่แม่นว่าอันอิหยัง ไปหาเอาปูเอาป้าพี่น้องเนาะว่าใส่ขู่ถือมาเด้อเฮ้ยว่ะ เอาไข่มดแดง ไปแหย่ใส่ขู่โอ้ยตาย ตามอายเพิ่นไปพี่น้องสิเป็นอะไรเนาะ
บ่มีอีหลีเด้
หึ
คือบ่เห็นหังเลยปานใด
บ่เห็นเนาะ
บ่
เออ
เอ้า
ห้างหมดแดงก็บ่เห็น บ่เห็นสนหันห้างหมดแดง แต่เก่าก็กกใหม่ไปสิเนาะอายเนาะ
บ่อึด บ่มีอีหลีเด้
เชียงชาน่ะ
จักรจันทร์
จักจันคือห้องนี่
จักรจันทร์นั่นจักรจันทร์ ยังตัวน้อยๆนะ
อ๋อ
สิไปทางไหนแล้วบัดนี้
อ้าวตามใจเจ้ามันสิเป็นไปได้อยู่บ่นี่ฮะ
บ่มีเลย
บ่มีก็เมื่อ
ไป
มาขุฮะตัดนะแม่ลักขอไก่เจ้าฮะ เนาะพี่น้อง ก็ตั้งตัดลักขอไก่เลยแล้วบัดนี้ หาไงคำว่าแดงถือขุ ไผสิช่วยเพิ่น <laughs> บ่าวสัญญาก็สิปบคือกันแล้ว โอ้พัดแต่ใหญ่มากก็เห็นเจ้านั่นแหละอ้ายเอ้ย มันบ่มีเนาะก็จำเป็น ถามมึงก็ตาเด้อ
โดย
บ่ฮอดว่าหน่วยละ แสน
เอาใหญ่บ่
หน่วยละสี่ห้าสิบเด้อว่า
บ่
อ้าวก็ซ้ำแย่ไข่มดแดงนั่นแหละ
บ่นะนะไว้ข้อไก่เฮานะนะ
โอ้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 
เอาบ่ใหญ่ปานใดหรอวะ
เออทาง เอฟ ซี ว่าเฮ็ดขอไก่ว่าสิซื้อไก่ให้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิซื้อให้จักโตอ้ายเอ้ย ว่ามันบ่ใหญ่โพดบ่น่ะ เนาะพี่น้อง ตัดใหม่ก็ลำบากเด้อพวกนี้ ยันเขาเจ้าหาย เพราะว่านี่ที่ดินเขาเจ้าไม้เนาะอ้ายเนาะ นี่เขาเจ้าไม้เนาะ อืมเขาเจ้าไม้ไปลักมันลักมันพี่น้องเอ้ย ก็เฮาสิตัดลายขยันเพิ่นเว้าก็เลาะไป โน่นช่องโน่นลักนึงหน่อยเนาะ
โดย ที่เฮาบ่ได้ตัดขายนะ
แม่น
บ่ได้อย่างหนึ่งก็ตัดอย่างหนึ่งอีก
แม่นต้องบ่ให้ลุบเนาะ ต้องบ่ลุบเพิ่นว่าเพิ่นว่า ตัดไม้ขอกไก่เมื่อมันบ่มีอีกอะ
พอเด้อใหม่เด้อเออเอารถนะเขาว่า
ฮะ
พอแล้วเขาว่าเอารถ
โอ้ตัดไม้บ่ไงนี่ไม้อันนี้มันอ่อน
ฮะ
มันอ่อน กกอันนั้นหัวแมงวันเนาะ ฮะ
เอาบ่บ่เอาเนาะ
มันอ่อนนะกกอันนี้จะพันลองเบิ่งบ่เสือ ก็หาเอากกแข็งแข็งๆอ้าย พูดเลาะไปทางลังๆพี่ทางลังพี่
เอาพูดบ่ ไป
อันนั้นทางนาและทางนั้นเนาะ ไป ทางอ้ายเฮานี่โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ บ่ฮู้ลังบ่ฮู้นาแล้วบัดนี้เนาะอ้ายเนาะ คันว่าไข่มดแดงก็ทั้งหมู่แย่ใส่กระตาเพิ่นถือขุไปเอาคือไปเอาอันนี้นี่นะนี่ได้ในใหม่นี่นี่นี่มันหน่อยบ่นี่
น้อยโพดวะ
มันหน่อยโพดก็บ่เอา เออ
ไม้กระบอกได้น่ะไม้กระบอกเนี่ย
ใช่ มันเจ้าฮะ
นี่นี่นี่
มันจะเป็นไหมเนื้อแข็งพี่น้อง ไปทางอายเพิ่นว่านี่ โอ้คักเลยยาวคักอะไรอายเอ้ย อันนี้มันเป็นไหมอัน จะไหมจังพี่น้อง มันจะแข็ง แท้จริงแล้วทั้งอายเพิ่นกระดุอยู่จะเฮ็ดอยู่ขอกไก่พ่อแม่เอ้ย อันทั้งเพิ่นหัน ย้าน บ่ได้ย้านหยังย้านเขาเว้า เพราะว่ามันบ่แม่นไม้เฮาไม้เขาเนาะที่ดินเขา โอ้เฮ็ดแล้ว โอ้เอายาวๆแล้ว
เอาดู
โอ้
ดู บ่ลงนัว
มันค่าคืออ่ะบ่
แม่น
เอ้าเฮ็ดสูตรอะเบ้ยแล้วบัดนี้ อือ
พอได้ไข่มันก็พาให้ลูกกินก็ได้นะ
ไข่ยัง
ไข่ไก่นั่นแหละ
อ๋อทางลาย เอาไว้ให้มันพักแล้วได้ไข่มัน
แม่น
อ๋อ
ได้ลูก
ได้ไข่มันได้ลูกมันพี่น้องพ่อได้เลี้ยงต่อไป แต่เอาไข่มันให้ลูกกินก็หมดแล้ว
บ่ตัวใดมันบ่ดีเฮาก็กินเอง
แม่นตัวได้มันหนาวเนาะ
แม่น มันมันว่าไข่ปุ๊บกินปั๊บว่า บ่แม่นเลี้ยงไก่แล้วบัดนั้น
<laughs>
<laughs>
เอายาวๆโลดอ้ายมันเป็นไม้เนื้อแข็งเด้
อยากกินไข่ก็ซื้อไก่พันธุ์
โดย
แม่น ไก่พันธุ์ก็ได้กินไข่มันตลอด
กินไข่มันตลอดเนาะ
แม่นแต่เรา บ่ได้ลูกได้ ก็ลูกมันบ่มีเนาะก็ไก่พันธุ์เนาะ ก็ได้แต่ไข่มาแล้ว
อืม จักเขาเฮ็ดแบบใดเนาะอ้ายเนาะ
ฮะ
ว่าจักเขาเพาะพันธุ์แนวใดเนาะ
จัก
บ่ฮู้เนาะเขาเจ้าเนาะ
แม่น เอาไก่บ้านเขาแหละง่ายๆดีกว่า
หือ
ได้ลูกปุ๊บเราก็ปล่อยให้ไปหากินธรรมชาติเนาะ
ไก่บ้านเฮานี่ได
แม่น
มันสบงสบายเนาะ
โดย ไก่พันธุ์มันก็กินแต่อาหารของมันเนาะ
แม่น
เราสิเอาเงินมาใช้สิไปซื้อหัวอาหารให้มัน
ไก่พันธุ์อันใด
แม่น
อ้าวมันบ่กินบ่ข้าวน้ำทำปลาคือเฮานี่
คือจักแล้วก็บ่เห็นกินเคยอยู่เมืองอยู่พุ่นเนาะเห็นเขาเลี้ยง
อยู่เมืองไทยหั้นใด
แม่น
ในฟาร์มหั้นใด
แม่น
อ๋อ
ให้กินก็กินเป็นข้าวเปลือกพุ่นแล้ว
ก็สิไปหาลอยตัดเอา ก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือดินรวมเขาเจ้าอาจจะบ่ห่วงดอก บ่ละลักสองลักหั้นแหละเนาะพอได้เฮ็ดคอกคงคอกไก่ ไม้อยู่เซหั้นบ่อึดแต่ว่ามันไกลเลยพี่น้องแต่นี่จากเซเนาะ
ตัดไปตัดมาก็ไล่กันนะ
หลายหั้นแหล้วบ่
แต่เสามันจะต้นที่
สี่ต้นแหละพอแล้ว บัดแล้วจะมาตัดเอาใหม่อีกเนาะพี่น้อง เพราะว่าเอาห่างๆกันหั้นนะอ้าย เอาทีหลายก็ย้านหมู่เว้า บ่มีไม้เนื้อแข็งหั้น
อันนี้เด้อ
มันบ่แม่นไม้นั่นมันเป็นไม้บากเด้
ไม่บากมันสิเป็นมอด
โดดเป็นหมอน พูดไปเบิ่งต่อหน้าพู้
เขาสิหาวิธีเนี่ยมุงกันแล้วปะเนี่ย
มุงหยัง
เอามาให้มันมันนอนนะนะ
อ๋ออือๆๆ
สังกะสีเฮาก็หมดละ
มุงเพื่อง
เพืองแล้ว
มีบ่เพื่อง
เย็นดี
มีบ่หญ้าแถวนี้จะเป็นบ่ไผ่หญ้า
บ่เป็นไง
บ่เป็น
ไปไปหาเอาอยู่ใส่หญ้าบัดนี้
มันหมดแล้วเนาะ
แม่น แต่ถ้าเขาเกี่ยวข้าวใหม่ๆก็จะว่าเสมอเขาปั้นเอาเนาะ
แม่น เฮ็ดคอกธรรมดาก็ได้อ้ายเฮ็ดคอกธรรมดาแบบว่าในใจบ่าวสัญญาก็สิเฮ็ดจักสี่หลักห้าหลักนี่พี่น้องแล้วก็เอาตะนางอ้อมเอาเนาะ
เออเห็นตารางอ้อม
ตะนางอันย่างหั้นนะเราซื้อตะนางย่างอ้อม
แม่น
คันว่าเราสิเฮ็ดเป็นคอกนี่ไม้มันจะหลายเด้อ้ายเอ้ย
แม่น
หลายเลยเราสิ
แล้วบ่นี่ก็ใส่บ่ได้อีกกัน เอาก็สิได้มุงข้างบนน่ะนะ
แม่ เออเราสิบ่ทันตัดหั้นนะ มันลายโผดก็บ่ได้ ใช้เมื่อทางไหนบัดนี้
ไปทางนี้
โอ้ย ไข่มดแดงเมียสิถามแล้ว
ว่าเฮาบ่มีใครบ่แดงเฮาก็ว่าเอาตัดไม้เอ็กในเฮ็ดข้าวไก่
เออก็บอกเพิ่นเนาะ
นี่เฮาก็เปลี่ยนอีก
มันหาบ่ได้พี่น้องเอ้ย คันหาได้ก็ไผสิช่วยเพิ่นได้ เฮาบ่อยากช่วย <laughs> นี่ช่วยอันอื่นนี่ว่าสัญญาช่วยได้พี่น้องช่วยอันเอามดแดงออกแต่กระโตนี่โหไปได้ไข่มันแล้วบ่ลายไปใส่ขุนี่โธ่ แม่มันนี่สิบ่ให้เว้าแล้ว อันนี้เป็นน้องรวบบ่อ้ายหรือว่าน้องเขาเจ้า
ลองที่เจ้าของขายดินนะ
อ๋อ
แม่นบ่ล่ะที่นาเขา
น่าเพิ่นเนาะ ป้าเถอะพี่น้องเอ้ย เพื่อสิฮอดเฮือนก็ใกล้เติบเด้ นี่แหละเราบ่พาบ่าวสัญญาไปหาปลาไก่ๆเนาะ
ตื่นมาตอนเช้าตอนเขามีแนวเฮ็ดก่อน
มันบ่แดดน้อยเนาะ
โด
คันมันแดดนี่จะยากเนาะ
ให้ตาแดดแล้วมีที่คำพอละ
แม่นคันแดดเลย
ให้ไปเฮ็ดตากแดดแต่เดี๋ยวเป็นไข้โอ้ อยู่บ่กุมค่าอีก ค่ายาค่ายาเฮาตอนนี้ก็แพงล่ะ
แม่น แพงแล้วเนาะทั้งอายก็อายก็ถึกลึกล้านเดี๋ยวนี้
นี่ ไม่เห็น
โอ้
เบิ่งลูกนี่ ตอนนี้แหละไข้แน่แล้ว บอกก็สิลำบากโห
ลำบากเนาะ
แม่น
เงินค้ำก็แทบจะบ่มี
แม่น เป็นไข้อีกสามให้ตื่นโห
โอ้ ได้ยงได้อยู่สำเนียงก็มีแห้งแล้วเนาะอายเนาะ
โดย
ใครกว่าอันตะกี้พี่น้องเอ้ย
ตะกี้โอ้ยลูกเป็นไข้คอยจนไห้เนาะ
หายบ่
ไห้แล้วบ่มีเงินซื้อยาให้ลูกเนาะ
โอ้
มีแต่นั่งเบิ่ง
ส่งเสื้อก็บ่ได้มีเนาะ
แม่น
ส่งคาคิงเสื้อคาคิง
สิไปยืมเงินเขาเจ้าให้ปอบเขาเจ้าให้ เจ้ายังมาคืนเพิ่นอีก
อืม โอ้เขาจะยืมเงินเขาเจ้าก็ยันบ่มีเงินส่งคืนเขาเจ้า
แม่น
โอ้แม่นหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
จนให้เลยให้เลยท่าเมียนะ ลูกก็ทั้ง เจ็บท้องเนาะ
อืม โอ้ ได้ขายหมดแดงหลายเลย บอกอันนั้นเพิ่นมุงได้อ้ายเจ้าสิเฮ็ดข้อไก่หั่นบอกบอก เอฟ ซี นี่ดู
เดี๋ยวใส่ใบไม้กันนะ
ไม่ใช่ โอ้เจือลงหลุมเลย
เพราะว่าสิเฮ็ดทางล่างนี่ละ
ใช้ทางใด
นี่นี่นี่ มึงนี่ละ
อืมเขาเจ้าให้เฮ็ดบ่ทางหลัง
เฮ็ดได้อยู่แล้ว
โอ้เฮ็ดได้ก็เฮ็ดแล้วแหละเฮ็ดในหลุมนี่
เออคอยว่าเอา เออก็ได้อยู่หันสิเฮ็ดของหมูทางทาง
โอ้สิเอาหมูอีก
โดย
หมูนี่เฮาบ่อยากแนะนำปานใด อีกอย่างเฮาบ่มีข้าวเฮาบ่มีห้ำ
เออมันหากันตอนนั้นละ
เฮาปัญหาหั่น
อย่างที่หลายพอตัวหนึ่งฮะอยาก
อืมยากยากหมูนี่สำหรับหมูนี่เนาะอ้าย อาห้ำนี่เขาขายแพงสอบละห้าหกสิบ
โดยแพงหันแหละ
บัดนี้เพื่อ อันนั้นโอ้ยบ่ไหวคันไก่นี่พอพอไหวอยู่พี่น้องเอ้ย
เออไก่กับเป็ดเนาะ
อืม เป็ดก็ยังว่ากินอาห้ำอีก คันว่าไก่นี่เออเฮาปล่อยไปธรรมศาสตร์มันจะหากิน เขี่ยขี้ฝุ่นขี้พลอยคือดอกไปสิมันกินได้ดอกแบบนี้
กินบ่เหลือ
ดอกผักเตี๋ยวนี่มันกินได้
เด้อ
จะกินละเล็กละน้อยหันแหละเป็ดอะฮะมันก็กินอยู่แต่ว่าก็มันก็ไปหา
เออ เออ เป็ดนี่กินลายเป็ดนี่เป็ดบาวสัญญาได้คันว่าอยากเลี้ยงเป็ดบาวสัญญาเสียมาให้
อยากได้เป็ดแน่
อืม จักโคหนึ่งได้ เอาบ่แหละ
เป็ดแม่บ่มีบ่
ก็เป็ดยังหน่อยได้เป็ดชำแข็งนี่
เอาทั้งเอาเป็นโคนละเอา
เอาเป็นคู่
อืม
ตัวผู้ตัวหนึงตัวแม่ตัวหนึง
แบบว่าตัวผู้ตัวแม่แยะมันไปด้วยกัน
แม่นไปด้วยกันเนาะ
มันยามมันก็ได้ไข่
พอดีแหละบ่าวสัญญาเมื่ออันสุดนาสุดฮือบ่าวสัญญาเสียมาให้เด้อ อันนี้บ่แม่นเป็ดไผดอกเป็ดเฮาเอง
โดย
อืมอืมอืม พี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใดเนาะ บ่อนใดอันสิเฮ็ดหันคิดว่า
นี่ละ
บริเวณนี้
โดย
บริเวณนี้เฮาบ่อยากให้เฮ็ดบ่ได้อ้าย
เฮ็ดไว้ไส
คันเจ้าอยากเฮ็ดหันเฮ็ดทางป่าพุ่น
คิดว่า เออเนาะ
โดยทางฟ้า
บ่ในนี่หันบ่แม่นหยังดอกพี่น้องนี่มันห่มนี่
แม่
เวลานะมันแดดบ่เจ้าก็อยากมาพักผ่อน
แม่น
โดย
ข้าพเจ้าเฮ็ดคอกไก่ในนี่พักผ่อนบ่ได้ ช่องมาแล้วมันจะไม่ให้
โดยเอาไว้
หูบ่ให้
บัดนี้พูน โอ้
ให้ตัวน้อยๆตัวน้อยๆตะมาตะมาหั่นนะ
แต่มันกัดกัน
<laughs> ตันมา
นี่เฮ็ดอันนี้ละนี่ดีกว่านี่
อืม อืม
เนาะ
เออท่านนี้ดิ
เอออยู่นี่แถวติดฟ้าเนี่ย
อืมถ้าตีนปลานี่มีแต่เก็บอะไรออก อืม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 
ทางนั้นก็พอแล้วละว่าจะออกไปทางนั้นว่าแม่ดินพระเจ้าว่าทางนั้น
ดินเขาเจ้าแต่กินนี่ละดินเจ้าของผู้ขายดินนี่ละแต่ก็ว่าเฮ็ดได้อยากเฮ็ดหยังปลูกผักปลูกหญ้าก็ได้ละว่ามื้อนั้น
นี่พอดีแหละปลูกผักปลูกหญ้าปลูกคอกไก่
อืม ปลูกได้เฮ็ดคอกไก่ก็ได้แต่เฮาบ่ได้เอาเฮา
เออ
เอาแต่เพียงดินที่เฮาซื้อนี่
เราก็บอกอยู่เราว่าเฮ็ดได้หมด เราก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ
แล้ว ละ
เพลินดุ
เริ่มรู้แล้วว่าเนาะ
แม่น
แต่เฮ็ดแล้วบ่ให้เอาได้เนาะ
บ่
ถ้าเฮ็ดแล้วเอานี่บ่ได้เนาะอ้ายเนาะ
บ่ได้ของเพิ่น
แม่น ก็คือแถวบ้านบ่าวสัญญาเนี่ยเขาเจ้าจะเฮ็ดแนวนี้พี่น้องเนาะ ก็คือมีต้นไม้ไว้สิให้ไก่นอนในต้นไม้ก็ได้ ไก่นอนในต้นไม้นี่งามได้อ้ายเอ้ย
แม่นนี่สบาย
เออสบาย แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดคอกไก่นี่เฮาสิเฮ็ดแบบว่าค้างไว้หันซื้อตะนางมาใส่เอาแบบนั้นบ่อ้าย
แม่น
ค้างไว้ ประมาณว่ามื้อหนึ่งสองมื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งนี่พี่น้องเอ้ยให้ไก่มันคุ้นว่าง่ายๆเนาะ
แม่น
ให้ไก่จือเจ้าของ
โดย
จังปล่อย อืม ทางอ้ายเพิ่นขยันขันแข็งเลยพี่น้อง ได้ยินข่าวว่า เอฟ ซี เม่นมาบอกว่าให้เฮ็ดคอกไก่คันได้คอกไก่แล้วอันสิซื้อไก่ให้ทั้งเพิ่นก็ดุเลย ขยันแต่เช้า ไข่มดแดงนี่แทบจะบ่ได้เลยเนาะ
แม่น
มันบ่อยากมีนะเนาะอ้ายเนาะ
มัน คือสิว่าคือมัน คือว่าอยู่ตัวเมืองเนาะเขาหา
อืมแม่นอยู่ตัวเมืองเขาจะมักหาหน่อยเนาะ
บ่คือบ้านข้อยอยู่น่ะ
หลายบ่ท่านน่ะ
หลายอยู่ แทนเฮาไปมื้อน่ะแป๊บเดียวยังได้เนาะ
อืม เอออยู่ไส
อยู่บ้านนั่นนะนาทองน่ะ
นาท่องฮะ
บ้านข้อยอยู่นะโดย
นาท่องสะแลนี่
นาทองบ้านที่ข้อยอยู่น่ะนะ
อืม
นี่แหล้วเนาะเฮ็ดน่ะ
ฮะเขาจะเว้าช่างอ่ะ พอละ นี่ทางแต่นี่นะ
โดย
เฮ็ดเฮือนมันนี่หาแนวมุงเนาะ
โดย
ตัวหนึ่งก็ตอกเซกกใหม่นี่เด้
อืม
อ่ะ แต่ว่าเราต้องไปหาใหม่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยมันลำบากนำหาใหม่เนาะอ้ายเนาะ แท้จริงแล้วคันว่าเฮ็ดข้าวไก่ก็บ่ด้นได้คันว่าเพิ่นว่าตัดเอาก็ได้ใหม่เท่านี้เนาะ
โดย
มันหลายเนาะ
ก็เฮ็ดยามตอนตอนแรกๆก็ได้มื้อหนึ่งก็แล้วแล้วแป๊บเดียวดอกเฮ็ด
อืม
ก็มันบ่ได้หนักอิหยังคือเฮือนเฮาเนาะ
อืม
ก็เฮ็ดเป็นคือกันนี่ดอกคอกไก่
นะ ข้าวไก่นี่เฮ็ดแบบอันหางนี่แล้วก็มุง
โดยก็เฮ็ดไว้นี่ละนะบ่ต้องเฮ็ดหลังคาไว้นี่ดอก ก็เฮ็ดแบบนี้นะกระเทิบแบบนี้นะ ก็พอให้น้ำมันไหลลงก็พอกับออมเอาไว้สิออมผ้า แค่นั้นละอ่ะ
แม่น อ้อมตะนางบ่แม่นตะนางเล็กเด้ตะนางย่าง
ก็นั่นแหละ
ตะนางเสือกเขาเด้
เออ
ตะนางนี่ไปอ้อมมุงแป้นก็ได้ขุดสีลักหาลักแล้วก็อ้อมไก่แล้วก็ลกปีกมันเด้ เฮาก็เกลือเกลือให้มันขุ่นมันขุ่นหลังจากนั้นเฮาก็เอามาขึ้นคอกพี่ แล้วก็ปล่อยให้มันนอนไปธรรมชาติเลย
เออนอนธรรมชาติดีได้ไก่
อื้อ ดี
โดย
คันเฮาขังในคอกมันบ่งาม
บ่งาม
บ่งามไก่
หนึ่งมาไก่มันนอนต้นไม้มันไก่ดีมันดีนะสุขภาพมันแข็งแรงเด้
แข็งแรง
โดย
แข็งแรงคือจะว่าหั้นล่ะ แต่ว่าเฮาอันสิอัน ไปอันขังนี่โอ้ยบ่งาม
บ่งามเบิ่งโลดไก่คนขังน่ะ
อืม
กับไก่เฮาที่ปล่อยธรรมชาติ
<coughs> โดยอืมเป็นหวัดแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ
แม่น
อ้าวพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจังได๋ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าพุ่นแหละอันอ้ายเพิ่นสิเฮ็ดข้อไก่ก็คือให้เจ้าเฮ็ดในนี้เด้อ
โดย โดย
ให้เจ้าเฮ็ดให้มันได้ทางเอฟ
โดย
ซี เพิ่นสิซื้อไก่ให้เอาขอบมุกขอบใจเพิ่นดู
โดย ขอบขอบใจเด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุก ท่านเด้อที่สนับสนุนซื้อไก่มาให้
โอ
แต่โอยซื้อเขาบ่เป็นให้ร่ำให้รวยให้เด้อ
้ แต่ แม่นเออเอ่ยเอ่ยชื่อเขาเจ้าบ่ได้หรือว่าเอ่ยชื่อเพิ่นบ่ได้
แม่น แม่น
บ่บ่เอาว่าเขาเป็นบ่งาม โดยจากได้ก็ขอบใจหลายๆเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้
คำคอมเมนต์มาแต่ว่าไก่ยังบ่ทันได้ๆเนาะ
อ ทุกผู้ทุกคน โดย F ออก
อื
เอฟ ซี เด้อที่ช่วยเหลือ
มโดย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 เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีโอเคพี่น้องเนาะก็คือขอกไก่ก็สิได้เฮ็ดบอนนี่แหละ
อ่า สาธุ
ฝากไปติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเนาะไอ้เนาะ
โดยโดย
โอเค